แถวนี้บ้านนอกมากเลยนะ
โคตรเท็กซัสเลยนะ
อืม ทำไมถึงเลือกออกมาอยู่ไกลขนาดนี้ที่ตำรวจเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่ เพราะว่า
ชูการ์แลนด์น่ะ
เพราะว่ารู้สึกตรงนี้มันไม่ค่อยมีเรื่องโจรเรื่องอะไรมันอยู่ใน area ที่มันปลอดภัยอะพี่
อ๋อข้างหน้านี่ Civic อะไรเนี่ย เอส ไอ หรือเปล่า นี่ขับไปเรื่อยๆนี่พี่จะออกพุทธมณฑลอะไร
<laughs>
นี่สาบานว่าอยู่อเมริกาดูสภาพแวดล้อมดิเนี่ย
ผม ผมว่าเหมือนปทุมธานีตรงเนี้ย
เออ เหมือนปทุมเหมือนอะไรเงี้ย
มันบ้านนอกจริงๆนะแบบแม่และยิ่งพี่เข้าไปลึกๆนะมันจะเห็นแค่แบบยิ่งต้นไม้ตึกตึกอะไรเริ่มไม่มีแล้วคือมันเหมือนเป็นกำลังจะพัฒนาพี่
อืม
No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me. Wouldn't it be crazy? But you still amaze me.
รถสวยมาก ๆ เลย Corvette Stingray เปิดประทุนซะด้วยนะ มาถึงแล้วนะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้ารถคันนี้กัน เป็นรถ อาจจะเป็นรถแปลกๆ นอกสายตาคนไทยก็ว่าได้นะ เข้าบ้านน้องเลยว่ะ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้ว รู้สึกจะแอบมี เอฟ อาร์ เอส จอดอยู่คันหนึ่งด้วยเนี่ย เหมือนจะอยู่กันครบเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอโทรตามก่อนนะ วันนี้นี่คือน้องไป ไปหรือสไปซ์ใช่ไหม
สไปซ์ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ และนี่คือน้องไอซ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จริงๆเมืองนี้คนชื่อไอซ์เยอะนะ
เออหนูเบื่อชื่อตัวเองมากอาจจะเปลี่ยนเป็นน้องไอซี่ปีสองพันหกอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอซีปีสองพันหก โคตรสกอยเลย แล้วรถรถนี่อะไรมีข้อพิเศษไงในความรู้สึกพี่รถคันนี้ข้อพิเศษก็คือมันมีประตูสามบาน
นั่นแหละที่บอกว่าพิเศษ
<laughs>
คือทุกคนจะขึ้นรถว่าเอ้ยเปิดประตูยังไงไม่มีใครหาประตูเจอ
เออคือมันด้านหลังนี้ขึ้นได้ฝั่งเดียว คือฝั่งนี้ แล้วทำไมอีกฝั่งหนึ่งล่ะ
จะเป็นถังน้ำมันค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งไม่มีประตู
ใช่
เดี๋ยว
อันนี้เข้าประตูนี้
<laughs> มันเพื่ออะไรวะเนี่ย
มันปูแบบสะดวก
เป็นคูปสะดวกคือมีประตูเปิดให้บานหนึ่งข้างหลังขึ้นได้ฝั่งเดียวนะ
ใช่ ถูกต้อง คือตัดปัญหาความลำบากในการขึ้นไป
อ่าใช่ไหม
ได้
คือแล้วเราก็รู้สึกแบบคือช่วงนั้นไอ้การ์ตูนมินเนี่ยนอ่ะมันดังมากอ่ะ
อ่า
แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมินเนี่ยนน่ารักอะไรเงี้ยเอาสีเหลืองดีกว่า
<laughs> นั่นคือที่มาที่ไปของสีเหลือง
คือมันเขาซื้อรถ แล้วแบบเออสวยอะซื้อเลย
อืม
แต่ผมชอบไฟหน้ามาก
เออน่ารักดี
คือด้านหน้ามันเหมือนไอ้ Hyundai Genesis นะ ทำไมไม่เอาตัวเทอร์โบ ตัวนี้มันร้อยสามสิบ แปดแรงม้า
คือแบบรู้สึกว่าถ้าซื้อแรงไปยังไงก็ต้องขับตาม speed limit อยู่ดี
ใช่ไหม
เออ
ตำรวจที่นี่โคตรดุเลยนะถ้ามีเทอร์โบเนี่ยมันจะสองร้อยแรงม้า
ใช่
แต่ตัวนั้นก็ค่าประกันก็จะแพงขึ้นเนาะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
อ่ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่า ประตูก็เปิดแล้วนะ อุ้ยดูเสียงสตาร์ทเครื่องเฮ้ย
เนี่ยรถรถคันนี้เครื่องเสียงมันดีมากเลยนะ
จริงป่ะ
คือพอใครได้ยินปุ๊บเต้นทุกคน
โอ้ย
โอ้
อ๋อนี่มินเนี่ยนรู้สึกสีซีดแล้วนะ กระดกกระดกกระดกหัวว้ายมีกล้องมองหลังด้วย
เออ
จะชนแล้ว สำคัญคันหน้าห้ามชนนะเว้ยเฮ้ย
นะ
นี่ดีกว่าคันนี้ว่ะพี่สุดยอด
รีวิว
คลาสสิกมาก
เออ นี่รถคลาสสิกนี่สงสัยนี่เป็น project car เขาจะไปแต่งหรือเปล่า ตายแล้วมีกระจกแต่งหน้าด้วยอ่ะ
มีมีไฟด้วยนะไฟแต่งหน้า
อ๋อหอนี่เขามีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะ เออเว้ยคำนึงถึงผู้หญิงจริงๆ นี่มันรถผู้หญิงชัดๆเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว
อันนี้มี navigator ป่ะ
ไม่มีค่ะ
ถูกๆกระจอกกระจอกอย่างนี้คงไม่มีหรอกเนาะ
ลงไปเลย
<laughs> สาบานว่านั่นหัวเราะ ไงไปแล้วข้างหลังนั่งสบายไหม
โอ้ก็ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ไม่นะ
เฮ้ยแต่พูดถึงมันก็ยังโอ้ย
แต่ยังดีกว่าพวก coupe
น้องครับอย่าแหกครับ
ดีกว่าพวก coupe
คือหลังรถรกมากอะ
มันดีกว่า coupe คันอื่นน่ะ
เออใช่ใช่
ถ้า coupe คันของเบาะมันจะติดตรงนี้เลยอ่ะผม
นั้นนี่
เออ
ติดขาด้วย
คันนี้มันยังแบบใช้งานได้ถ้าแบบ มันยังขับไปรับคนได้ยังโอเค
เออเนาะ
ถ้าเป็น coupe
แต่คันเนี้ยร้อยสามสิบแปดแรงม้าเนี่ย quarter mile มันจะอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดสิบหกจุดเจ็ดวินาที
โอ้โหนึกว่าอยู่กับ Google ตรงนี้
โอ้โห
<laughs> Google ไหม
เออผมก็โรคจิตอีกแล้วนะ ชอบจับคอนโซลหน้า มันเป็นความชอบส่วนตัวไง แข็งแข็งไง
เออเพื่อนผมบอกว่าคอนโซลหน้าเนี่ยมันจะเอาผ้ามาปูเอาไว้
เออ
กันความร้อน
เพราะว่ากันความร้อนมันมันเกี่ยวอะพี่
อืม มัน
มันเป็นการ save แบบไม่ให้ผิวมันแตก
ถ้า ถ้าเกิดมันเป็นคอนโซลที่แบบเป็น soft touch ก็คือนุ่มๆ เป็นเหมือนหนังอะนะ เขาต้องเอาผ้ามากันความร้อน ถ้าจอดตากแดดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไอ้หนังพวกนั้นมันจะเสื่อมไง
อ๋อ อ๋อถ้ามันเป็นหนัง
แต่ถ้าถ้าเป็นพลาสติกอย่างเงี้ย ไม่จำเป็น พวกพวกนี้เออไอ้พวกนี้มันทนแดดอยู่แล้วไง
อ่ามันไม่ อ๋อ
เออนัดมารีวิวรถแล้วก็แบบเออพี่ครับขอเดี๋ยวขอไปส่งกับข้าวให้แม่ก่อน
มันเรียลลิตี้ไงพี่มันคือความ
อ๋อเหรอ
real
เอ้ยเขาจะทำไอ้นี่นะ road trip กันนะสิ้นปีนี้
อ่าเดี๋ยวผมจะมีรายการ
ไปไหน
road trip
ไปทั่วก็ช่วงจากนี้ไปแคลิฟอร์เนียแล้วก็วิ่งจากแคลิฟอร์เนียลงมากับฮิวสตันแต่ว่าเป็นอีกเส้นหนึ่ง
แต่ค่าใช้จ่ายคงสูงแหละเพราะว่าอืมน้ำมันน่ะนะ
น้ำมัน
แต่ว่าถ้าคิดแล้วสี่คนเงี้ยมาหารค่าน้ำมันมันคุ้มนะ ดีกว่าที่เราจะแบบ
ขึ้นเครื่อง
บิน ขึ้นเครื่องไปหลาย ๆที่
อ๋อเหรออ๋อนี่มีการคำนวณไว้แล้วแต่เด็กสมัยนี้ฉลาดเนาะกินอะไรกันมาครับ
ยากค่ะ
กินยา <laughs> อืมข้างหน้านี่เป็นช็อตเอ้ยเป็นช็อต
ช็อต <laughs> เสียเลยนะคะพี่จีโร่
ลิ้นพันกัน Dodge ไหนขอสำเนียง
Dodge Dodge
accent แบบว่า <laughs> เด็กนอกหน่อยเนี่ยไหนข้างหน้า
โดนมีทุกคนอ่ะที่เจอหนูอ่ะแบบ
นี่ Citizen
เฮ้ย แบบไหนขอเสียงแบบ accent หน่อยสิไออะไรอย่างเงี้ย
เออ accent หน่อยเนส citizen เอาแล้ว
คำคำคำว่าอะไรอ่ะ
Dodge เนี่ยข้างหน้าเนี่ย Dodge
Dodge
นะ
Dodge
Dodge
ถัดไปครับ
Dodge
Dodge
มันดูแบบดอดดอดนะ
<laughs> เฮ้ย
ตัว D เนี่ย D เนี่ยมันต้องชัดดะดะเนี่ย
มาแล้ว
Dodge ตัว D เนี่ยมันต้องชัดเข้าใจไหม
Dodge Dodge
ยาภาพ basic ใน Good Morning เวลาเจอพี่จีโร่นั้น
Good morning
จะอมกล้องเข้าไปแล้วปาก
<laughs> ฟุตบอลยายฟุตบอล
ฟุตบอล
คนดูเราเป็นคนไทยเยอะฮะมีหลายคนอยากจะมาอเมริกา
อืม
เขาบอกว่าเราดูไปก็เราก็ช่วยช่วยสอนภาษาอังกฤษพวกเขาเนี่ยเป็นการปรับเป็นการปรับพื้นฐานก่อนที่จะมาอเมริกาไง
โอ้โห
สอนตัวเองอยู่แล้ว
คือบอกเลยว่าพูดไปฝรั่งก็ไม่รู้เรื่องแบบมึงพูดอะไรวะ คือแบบคือแบบ acting acting มึงแบบ ดูแบบเยอะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พูดออกมาไม่รู้เรื่อง
ไหนขอสักประโยคได้ไหมครับ
ประโยคอะไรนี่แหละคนเจอชอบให้หนูพูดอย่างเงี้ยให้ดูอ่ะคือแบบเหมือนหนูเป็นแบบตลกสามช่าแต่ก็เล่นนะ
อะไร
ตลอด ก็จะ let's see นะคะว่าแบบอืมเป็นรถแบบไหนก็
เอสแอลเค
I'm not sure ว่ามันเป็นชื่อรถอะไรยี่ห้อไหนอะไรนะคะ Spike I'm not sure อ่ะ
<laughs> สำเนียง citizen
อะไรติดคออยู่
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไออะมี เอส แอล เค
สีขาวๆข้างหน้านะครับ
คือเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วมีสองประตู
เอสแอลเคด้วย
ของหนูอะชนะเลิศมีสามประตูอะเขามีแค่สองประตู
เหรอ เขาไม่ได้แข่งกันที่ประตูเปล่าวะ
เอาเหรอ
รถคันนี้มันมีส่วนไหนที่นุ่มบ้างวะเนี่ย นอกจากเบาะโอ้ยไม่มีอะไรนุ่มเลย สวัสดีครับ
แม่พี่จิโร่ขอยืมรีวิวรถแป๊บนึงได้ไหมอะ
ได้อะครับ
จะเปิดสถุนไหม
เนี่ย
ปะทุนครับ
ต้อง นะฮะ
อ๋อแม่ให้เหรอคือ
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ เปิดประทุนแล้ว เอ้ยประทุน เป็น hardtop ด้วยนะตัวนี้ เอส แอล เค อันนี้ปีอะไรครับคุณแม่ครับ
เออสิบสาม
ปีสิบสามนะครับ
แต่ว่าจะเปลี่ยนละ จ่ายหมดแล้วเงิน
โห
จ่ายหมดแล้วเงินนี่คือเงินหมดแล้วใช่ไหม
โอ้ยโดนแล้วโดนโดน
โดนแล้วตำรวจดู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  ทำไมอ่ะทำไมโดนน่ะ
Stop sign แน่นอน
ตำรวจที่นี่แม่งก็ขับวนตลอดเลย
เฮ้ยเออ
ความรู้สึกนี่คือหน้าตารถมันสปอร์ตมากเลยนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องนี่คือ เครื่องรถ บ้านธรรมดา มันไม่ใช่เครื่องรถสปอร์ตอะนึกออกปะ คือความรู้สึกมันจะแบบ เหยียบเร่งอะไรเงี้ยมันจะไม่มีอะไรที่พิเศษ กว่ารถบ้านทั่วไป
อืมก็เพราะมันไม่ใช่ตัวสปอร์ตไง
เออ ใช่ใช่เพราะมันไม่ใช่ตัวเทอร์โบพี่ว่าเขาคงไปทุ่มทุนกับไอตัวเทอร์โบมากกว่านะ
อืม
ไอ Veloster เนี่ย คันนี้นี่คงจะเหมือนกับว่า ประหยัดน้ำมัน
Eco
เป็น eco car
เป็นรถบ้าน
เป็นรถบ้านแต่ว่าภายนอกมันจะดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเท่านั้นเอง
อืม
ฉุดเลยครับเนี่ย
พุ่ง
เกียร์สาม เกียร์สี่
โอ้
เป็นไง
เกียร์เนี่ยเปลี่ยนเร็วเหมือนกันนะไม่ค่อย delay เลยเออ
ชิปเป็น shift paddle
พอกดปุ๊บมันก็มาเหมือนกัน ปกติรถบางรุ่นเวลากดปุ๊บ มันค่อยมาไงมันจะ delay หน่อยหนึ่งเครื่องมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนรอบให้มันเร็วกว่า Ford Focus อีกนะ Ford Focus พี่ลองไปกระดิกอะกระดิกปุ๊บสักพักหนึ่งมา แต่คันนี้คือกระดิกปุ๊บ มาเลย
เลยนะ
ถ้าบอกว่าผมกลับเมืองไทยแล้วคงเชื่อกันอะอ่ะ ตอน
กำลังไปสุพรรณ
ตอนนี้กำลังไปสุพรรณ
อืมยอด
นี่รอบหกพันเนี่ยยังพุ่งได้แค่นี้เองอะ
ก็ถ้าเทียบกับ Honda Fit ก็ Honda Fit จะ
เร็วกว่า
แน่นกว่า
ใช่ เพราะเนี่ยเหยียบเนี่ยรอบรอบถึงห้าพันตลอดเลย เครื่องยนต์นี้ดีไซน์มาให้เป็นรถบ้านขับประหยัดน้ำมันธรรมดาธรรมดาเลยแต่อยู่ในคราบของรถสปอร์ตแต่ข้อดีของมันก็คือช่วงล่าง handling มันอ่ะขับสนุกอยู่นะ รู้สึกว่ารถมันเบา เวลาเข้าโค้งอะไรพวกเนี้ย ใช้ได้เลยเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า
Mustang อ่ะ
ไม่คือวันก่อนติดไฟแดงอย่างเงี้ยใช่ไหมมันมีรถมาขนาบข้างสองคันไม่ชอบให้คนมาขับรถเทียบข้างๆแล้วก็เลยแบบปล่อยให้เขาแซงไปเราเบรกมันก็เบรกเว้ยแบบเอ้ยมันจะเอาเว้ยมันจะเอาพอเราขับขึ้นปุ๊บ มันก็ขึ้นมาอีกสองข้างพอคือสีกันอยู่อย่างเงี้ยสามเลนคือถนนมันโล่งมากเราคือสีกันอยู่อย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บเราเบรกปุ๊บไปให้หมดเลยไป ขึ้นไปอ๋อมันข้างขวาเป็น Veloster สีแดงส่วนข้างซ้ายเป็น Veloster สีน้ำเงินเราเป็นสีเหลืองอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
คือแบบเออเราก็แบบเอ้ยอ๋อคือมันแบบถ้ามันมีกล้องอยู่ข้างหลังมันคงจะสวยนะมีครบทุกสี
แม่งกวนตีน
เออ
อืม
แต่เรานี่เป็นส่วนที่เติมเต็มให้กับเขา เออเว้ย
เคยเจออีกครั้งหนึ่งเป็นคันสีฟ้าๆน้ำเงินนะค่ะเหมือนเขาเป็นป้ายกระดาษคือที่เนี่ยเวลาซื้อรถใหม่มันจะเป็นป้ายกระดาษใช่ไหมไม่ใช่ป้ายแดง
อืม
คือรถใหม่กิฟเลย ขับมาตีคู่กับเราเปิดหน้าต่างแบบเฮ้ อย่างเงี้ยใส่เราแล้วก็แบบ อืม
แสดงออกชัดเจน อันนี้คือข้อดีของคนอเมริกัน เอ้ยจริงๆเขาจะแสดงออกชัดเจนไง
เออ
ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือแอบกันอยู่ในรถคุยกันงุ้มยิบงุ้มยิบหยิบกล้องมาถ่ายเนี่ยถ่ายถ่ายเดี๋ยว
เออ เออเออ
อ่า
เดี๋ยวเขาเห็นว่าเราถ่าย
อ่
เออ
แน่
า
แต่ที่นี่คือแบบเปิดถ่ายเลยไอ้รถยูสวย
เออ
ชมสวยนิดนึงเขาก็ให้ถ่ายแล้ว
นี่ว่าจะกลับเมืองไทยต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
อยากกลับสงกรานต์
สงกรานต์ใช่ไหมนี่น้องนี่คนนี้มาจากท้ายรถกระบะเลยนะ น้องไอซ์เนี่ย
แว้นมาเลย
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่สกอยเมืองไทยมาก่อน แล้วก็ชีวิตก็ผันเพไงได้ได้ได้
ใช่
citizen อเมริกา
เดี๋ยวใส่เพลงเศร้าๆเข้าไป
เอ่อนี่คือนี่คือสกอยมาจากเมืองไทยแท้ๆเลยนะ แต่ว่าพอมาอยู่อเมริกาแล้วแบบรู้สึกน้องเขาจะแบบดูเป็นผู้ดีขึ้น
คือ
จริง ๆ แล้วเขาแบบกร้านมากกว่านี้เยอะเลยนะ
ส่วนนี้ก็อยู่ซอยข้างๆกันนะฮะ
รถมอไซค์เลยนะ
ซอยข้างๆ
เปิดวิน
มากันด้วยกัน
เปิดวินนะแข่งกันแล้วชนะได้ไอ้คนนี้มา รู้จักกันเพราะว่าแว้นชนะไงแล้วได้สกอยแลกเปลี่ยนกันมา นี่เรามาร้านอะไรเนี่ย เป็นร้านเหมือนห้างซูเปอร์มาร์เก็ตของเอเชีย โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยหิวแล้วอ่ะ ปาต้องโกอยู่ไหน
นี่เอาไปฝากลูกเมียหน่อยพี่ขนมปังนี่
นะเอยเออเออเอยจริงๆนะน่าสนจริง
work นะ เนี่ยผมชอบมาซื้อพวกเนี้ยอันเนี้ย
อร่อยป่ะ
เอา
ทิ้งอะไรอะ
เฮ้ยอ๋อไอ
อันนี้หมูอันนี้หมูหยอง
ไอซิกปิงป่ะ
เออ
ขนมปังที่นี่คือหน้าตามันดูน่ากินนะ แต่บางเจ้านะ กินเข้าไปรสชาติสู้เมืองไทยไม่ได้เลย
อันนี้อร่อย
อ๋อเนี่ยปาต้องโกเหรอ
ใช่มีโจ๊กเผื่อเขากิน
ใช่เบงเยป่ะ เบงเยที่มันมีแป้ง
เบนเยอยู่อีกไม่ใช่เป็นอันนี้มันเหมือนเมืองไทยเลย
อ๋อเหรอ กินกับอะไรอ่ะ
ใช่
จิ้มนมเหรอ
กินกับโจ๊กไง
อ๋อ กินกับโจ๊กเลยเหรอ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้โจ๊กอะ
ไร
เอ่อ can I have this
โจ๊ก นี่นะครับ citizen ทั้งคู่
ภาษาอังกฤษ
โจ๊กไม่รู้ เราขอสั่ง Can I have this one
จริงๆแล้วเขาเรียกว่า porridge rice
porridge rice นี่
ใช่ porridge
ไหนมาสั่งโจ๊ก ภาษาอังกฤษคือ
porridge rice
ขอนี่นี่ก็มากินโจ๊กนะฮะ อเมริกาก็มีโจ๊กเหมือนกันนะ ใส่ปาท่องโก๋ซะด้วย รสชาติก็ไม่เลวนะ เหมือนเมืองไทยเลย โจ๊กสองถ้วยใหญ่ปาท่องโก๋หนึ่งถุง สิบสองเหรียญหกสิบเอ็ดเซนต์ ไม่ได้กินโจ๊กมานานแล้วครับ บอกตามตรง อยู่ที่นี่ผมโดยปกติแล้วผมเป็นคนชอบกินเบอร์เกอร์ไง ชอบกินเนื้อชอบกินสเต็กอะไรเงี้ย ตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้ว แต่ว่า อยู่เมืองไทยเราก็ไม่ค่อยมีปัญญาจะมากินอะไรเนื้อสเต็กอะไรทุกวันเลยนะ มันก็แพงแล้ว อือฮะ อันนี้เป็นตู้ Race Box เคยมาใช้บริการตู้ Race Box ไหม
ไม่เคยเลยฮะเพราะดูในเน็ตเอาส่วนมาก
อ๋อใช้ดูในเน็ตเอา
แต่ว่าผมเคยมาคืนให้เพื่อนเพื่อนมันฝากคืน
คืนนี้คือเวลาเราเช่าเนี่ยจากตู้นี้ไป ไม่จำเป็นต้องมาคืนตู้เดิมได้นะ
ใช่คืนคืนตู้ไหนก็ได้
ไปที่ไหนก็ได้ อ่าขอให้เป็น Race Box เถอะ นี่มันก็จะมีหนังนะก็จะเขียนไว้เลยเนี่ย
ใช่
ดี วี ดี ก็หนึ่งเหรียญห้าสิบต่อหนึ่งวัน Blu-ray ก็จะเป็นสองเหรียญต่อวัน เกมก็สามเหรียญต่อวัน
มันมีเกมเลยนะ
เออ มีเกม
ถ้า Xbox อะไรอย่างเงี้ย
แต่มีความรู้สึกว่า Netflix มันคุ้มกว่าเดือนหนึ่งมันเจ็ดเหรียญอะ
อ่า
ผมว่าหนังหนังอะทำหนังอะไม่ค่อย work หนังมันดูออนไลน์ได้แต่เกมอะเกมแม่ง
ใช่
work
ใช่ใช่เพราะบางทีเราไม่อยากไปเสียหกสิบเหรียญเพื่อซื้อเกม
เพราะบาง แล้วมันซื้อแบบมันเล่นแค่แบบเดียวมันเล่นเสร็จมันก็มาคืนได้
ใช่
มันเลย work
นี่มันจะมีเกมนี่เกมนี้ออกใหม่ของ พี เอส สี่ มี Ghost Recon มี Tomb Raider
เกมใหม่นะเกมใหม่นะ
เออ เกมใหม่ อืม
แต่ว่าเวลาเขาคืนเขาก็คืน
เดี๋ยววันนี้คืนในเวลาคืนคืนง่ายๆแค่นี้เองกดไปเสร็จปุ๊บขึ้นแตงเนี่ยคืนแล้วก็เดินกลับไปเลย
ใช่คืนง่ายเสร็จเสร็จแล้ว ใช่
แต่เวลาเราจะเช่าเราก็
กดได้นะกด
เนี่ยมันจะมีเนี่ย Rent Movie ก็จะมีหนังให้เลือกตามนี้เลยเวลาเช็คเอาท์ กลับไปหน้าแรกหรือ
เนี่ยแม่งมีในออนไลน์หมดเลยหนังที่มันมีมาเนี่ย
อืม แต่จริงๆแล้วนะ ไอ้ ร้านเช่าวิดีโอบล็อกบัสเตอร์อะไรเนี่ย มันเจ๊งก็เพราะไอ้ตู้นี้เลยนะ
อืมใช่
จริงๆ ช่วงที่ตู้นี้ออกมาพี่มาทันพอดีช่วงตู้นี้ออกร้านวิดีโอแม่งเจ๊งเลย
อืม
เจ๊งตายหมดตอนนี้ไม่มีร้านเช่าวิดีโอเหลือแล้วนะ กลายเป็นตู้นี้หมดเลยที่อเมริกาไม่มีละหมดเกลี้ยง
ยอด
อืมนี่ข้างหลังนี่มีที่วางแก้วด้วยเจ๋งไง
ตื่นเต้นจังเลยนะ
ตื่นเต้นเนี่ยนี่นั่งสบายอยู่นะ เก็บของได้เยอะด้วยนะ นอกจากทั้งข้างหลังแล้วยังสามารถมาเก็บบนเบาะหลังได้ด้วย หลังจากที่นั่งนะฮะ มาเป็นระยะหนึ่งกับไอ้ Veloster Hyundai ตัวนี้นี่ ก็นั่งข้างหลังได้ค่อนข้างสบายอยู่นะ เออ ที่นี่มีจระเข้ด้วยนะ
ทุกสระเลย
เขาจะบอกว่าหมู่บ้านพวกนี้คือเน้นความเป็นธรรมชาติ สัตว์ปงสัตว์ป่าเขาจะไม่ล่ากัน คือขึ้นเตือนจริงๆนะ ไม่ได้พูดเพ้อเจ้อ ตั้งแต่มาออกทำคลิปนี่ตัวพี่ดำขึ้นเยอะเลยนะ
นี่ข้อศอกหรือว่าส้นเท้านะคะ
อ๋อเหรอ ข้อถามข้อศอกแล้วถ้าเกิดพี่แตะเรานี่หนังจะติดนิ้วพี่มาไหมเนี่ย
หนูยังไม่ตายนะพี่
เอาละเอาละ
คนหรือหนัง
นี่ใครมายกดัมเบลตรงนี้วะเนี่ย
สวยไหม
<laughs>
มีดัมเบลอยู่ในน้ำด้วย อ่ะยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณสองคนนี้มากเลยครับ
โอเคครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ น้องไอซ์แล้วก็น้องไป
ครับ
นี่เห็นบอกว่าจะทำคลิปเที่ยวอเมริกา
อ่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี road trip
อ่า
ทำออกมา
นี่เดี๋ยวเขาก็จะทำคลิปเที่ยวอเมริกาใครสนใจเรื่องเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยสองคนนี้จะทำคลิปนะ
เป็นรถทริป ได้
ถ้าอยากชอบเรื่องเที่ยวในอเมริกาเนี่ยถามเขาได้
โอเคเดี๋ยวเราเจอกัน
สองคนนี้เที่ยวบ่อยมาก
โอเคครับ
ไม่มากนะ
ไม่มากเลยเห็นทุกงาน
แต่ช่วงนี้ติดเรียนไงติดติดเรียนนะเดี๋ยวปิดเทอมเดี๋ยวจะ มาตัดให้ดู
โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
นะครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ